สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูไปหาเห็ดเผาะมาเนาะ ทุกครั้งกูรูไปก็ไม่ได้เยอะนะ แต่วันนี้ได้เยอะหน่อยนะคะพี่น้อง มามืดแล้วนะคะ กูรูก็มาล้างแล้วก็จะต้มนะ ต้มเห็ดเผาะเนาะ มีแต่ลูกน่ากินทั้งนั้นนะคะพี่น้อง ที่อื่นเขามีเยอะเนาะ ขึ้นเยอะเนาะเห็ดเผาะที่อื่น แต่ที่นี่เห็ดเผาะไม่ค่อยมีนะคะพี่น้อง มีแต่ก็หายากเนาะ ไปทั้งวันเลยอย่างเงี้ย นี่กูรูตื่นตีสามนะคะ ไปหาเห็ดเผาะนะคะ ก็ได้มาขนาดนี้นะคะ แต่กูรูก็ซื้อกินครั้งหนึ่งเลยนะคะ โลหนึ่งก็สามร้อยยี่สิบบาทเนาะ ตอนนี้เขาขายอย่างนั้นนะ มันถูกลงแล้วนะคะ ก็ไปหานะคะพี่น้องก็ได้ขนาดนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กูรูจะต้มเห็ดเผาะก่อนนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ